สวัสดีครับกันด้วยครับอยู่ในเกมพืชกับซอมบี้กันอีกแล้ว วันนี้จะเป็นด่านที่6ให้ดูเป็นด่านได้ใบไม้ทองคำมา
ไม่
แล้วลงว่าต้องโหดแน่ใบไม้ทองคำเนี่ย
เดี๋ยวได้ไหม
ซอมบี้แปลกๆมันเจอผมเจอตัวโหนเชือกมาก็จะเป็นตัวคล้ายๆกันตัวแบบซอมบี้คล้ายๆกับซอมบี้ตัวสองที่โหนเชือกมา ขอนัดพิจิเตอร์ไฟ ดอกเหม็นทุเรียนนี่เพิ่งอัพเหอะ แต่นี่เรียนไม่จำเป็นแล้ว ปักช้อยมาต่อยข้างหน้า ให้เอาน้ำแข็งมาเหรอ มา
แค่นี้
ใบไม้ทองคำผมเคยเห็นเขาให้ทดลองเล่นความสามารถของใบไม้ทองคำคือแบบ จะกลายเป็นอันแผ่นสีเหลืองเนี่ย มาขอได้ชื่อว่าใบไม้ทองคำไปแล้วกัน มาของเงินหน่อยนี่ปึ๊บปึ๊บ
นี่มันเป็นของ
แยกล่าง
นี่
นี่ ปึ๊บมาอีกของเงินหน่อย ชึบ ระเบิดไหมระเบิดเลยระเบิด ของเงินหน่อย ปึ้งเย่ โหสองตัวนี้ กระดักระเบิดมา กระจายทางที่ถูกต้อง ของตัวนี้มาใช่ไหมโจมตีไปทางนี้ก่อนดอกเหม็นใช้อะไรสโล นี่โดนทั้งสองอย่างไปเลย มาพีเตอร์ไฟมาแมลงปอมาอีกแล้ว ตัวอันตรายแมลงปอเนี่ย ขอเงินหน่อยปึ๊บ ดอกเหม็นโจมตี ตรงนี้ จึ๊บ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 ระเบิดมา ตุ้ม ฮึบพีเตอร์ไฟมาน้ำแข็ง โจมตีไปก่อนฮึบพีเตอร์ไฟสองตัวเลย ไปตรงนี้ระวัง ปึ๊บ กับดักระเบิด พีเตอร์ไฟมาโจมตีตรงนี้หน่อย เฮ้ยตรงนี้ ไปไม้ทองคำมาหน่อยได้ไหมอ๋อตรงนี้มีอยู่แล้วนี่ใช้แข็งไป อันตีตรงนี้ดีกว่า นี่ก็โจมตีเลย ดอกเหม็นสโลไป อันตีจะทำให้เหม็นเหม็นทั้งแมปเหลือ มาโจมตีไปกับดักระเบิดแยกล่าง ไม่ควรว่าตรงนั้นนะกับดักระเบิดอะไรลืมเร่งความเร็ว เอ๊ะหรือว่าผมเร่งความเร็วไปแล้วแต่เขาสโลเพราะด่านเพราะฉากมันเกิดการอันตรายอยู่ นี่ เอาไม้ทองคำมาลูเตอร์ไฟใส่เข้าไป ด่านนี้รวยรวยแล้วด่านนี้กับดักระเบิด ใช้แก้ทาง พาแรกได้ใบไม้ทองคำมา ด่านนี้เจอซอมบี้หน้าตาเหมือนมันถือหัวกะโหลกสีฟ้ามาเหรอ ถั่วตกดีไหม ใบไม้ทองคำดีกว่า ทุกเดียวไปดีไหมเอาไปเถอะอ่ะแต่มันก็เป็นแท้งอ่ะ โอเคตัวพัดไปเอาทุเรียนออกเดี๋ยวมันจะเป็น สองตัวนี้สองตัวนี้มา สวัสดีบอลหน่อย ข้าวโพดแล้วกันเอ้ยข้าวโพด เอาตัวน้ำไปนี่ไม่ดีอะมาบักช้อยหน่อยไปต่อย จะไหวไหมทีมเนี้ย แล้วความเร็วมา มีตัวอะไรแปลกๆมั้ย ไม่น่ามี มาหาตะวันมา เฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ เปิดมาก็เอาเหรอ นี่ ของเงินเพิ่มอีกหน่อยตึ๊บ กับดักระเบิด ระเบิดเลย ระเบิดเลย กับดักระเบิดตรงนี้ได้เงินมา มาคอยไปต่อยเลย ต่อยไป เก็บเงินมาอีก เอ้าลุยใหม่นะทำอะไรได้ เอ้าเมื่อกี้มันจะทำอะไรอ่ะ มันถืออะไรแปลกๆมา จะบนระเบิดเลยตุ้ม จุ๊บ ข้าวโพดสโลว์ไปอยู่ทั้งแมปก่อน พักไปไหม แล้วก็จูดลงไป กับดักระเบิดมา ไปไม้ทองคำเพื่อเอาเงินหน่อย เฮ้ยไม่เดี๋ยวอย่าบ่นว่ามันทำงานอีกแล้วอ่ะโอ้โหทำ damage ด้วย แบบนี้มาหน่อยอึ๊บ cherry bomb ตรงไหนดี ตัวด็อกเตอร์อันตรายตรงนี้อันตรายกว่า โจมตีไปก่อน ชาร์จ นี่ โจมตีอะ slow ไปก่อน โห จากนี้จะเจอตัวประหลาด ถอยไว้หน่อย ปึ๊บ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  เขาบอกมัน slow อีก เหมือนตัวใส่หมวกมันจะไม่นับพลังการ slow อะไรนะ จะเจอปักช้อยจังอะต่อยนะ ต่อยไป ต่อยไป เขาต้องลงตัวนี้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้แหละระเบิดอะไรได้สองตัวเหรอ โหอันนี้น่าจะไหวแต่ไม่น่าไหวแล้วที่มือเครื่องตัดหญ้าพร้อมแบบ ใช้ทำไมตัวยัง ข้าวโพดใช้ไปเลยใช้ไปเลยข้าวโพดโจมตีโจมตี ต่อยไปต่อยไป อันนี้ คงเวลามันพร้อมกันแล้วก็ใช้ขึ้นตัดหญ้าฆ่าทีเดียวเลย ทุบพัดมา ข้าวโพดอีกโจมตีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละข้าวโพด คนตัวใส่หมวกแล้วเขาจัดการทีหลัง มาตรงนี้ ข้าวโพดตัวอีกยา ตอนนี้ เราระเบิดแยกร่างไป พัดไป เกี่ยวกันนะ มาอีกทีนึง ตายตอนจบเถอะ ว้าวเครื่องตัดลากเฮ้ยเครื่องตัดหญ้าพร้อมทุกอันเลย มันทำได้ไงอ่ะด่านนี้ MVP ยกให้ตัวพัดกับข้าวโพดเลยโหดมาก ข้าวโพดมีหน้าที่ slow ตัวพัดมีหน้าที่ผลักซอมบี้ออกไปไกล มา ด่านท้ายของคลิปนี้เขาให้กับดักมาผมเขาได้กับดักนะเขาบอกว่าโหดมาก คือแทนซอมบี้วันนี้ผมใช้กับดักสู้กับซอมบี้แทนนะอ่ะผมพาเองผมจะห้ามใช้พืชโจมตีเลย ใช้แต่ก้อนหิน ท้าทายเงี้ยเลย ดอกไม้เหม็นนะเผาซอมบี้ตรงนี้ น้ำแข็งมา เออีมา โจมตีรัวๆมาอีกโอ้มาหน่อย ตรงนี้รอให้ก้อนหินมา และค่อยโจมตี อย่าทำลาย ดอก ใช้ทานตะวันโจมตีไปตรงนี้ นี่เผาทางนี้หน่อย ตรงนี้ตรงนี้มันโดนเผาไม่ได้ใช่ไหมเราใช้ก้อนหิน พิฆาตซอมบี้มันเหยียบไอ้กระโดนเองเลย ตรงนี้เหรอ ก้อนหินเก็บไว้ก่อน ใช้ไฟไปตัวนี้ใช้ได้ โจมตีไปเลย ที่เราก็โหดมากเหรอใช้ท่าจะไป ตรงนี้เหยียบก้อนหินเลยดีมาก แช่แข็ง แช่แข็งไม่ได้เราเฟิงมา ตาย ด่านนี้ น่าจะต้อง ซอมบี้เหยียบอีกก็ตายอีกเลย มันก็ต้องใช้ก้อนหินตรงนี้ ได้ไหม ตายเรียบ ตรงแคมป์ไม่ต้องสนใจมันครับมันแป๊บเดียวสักพักหนึ่งมันก็หายไปน้ำแข็งฆ่าเลยหูสองก้อนด้วย ก้อนหินไว้เหรอ AKEE ตรงนี้มา พัดไปโอ้โห โห
ขอดูด้วย
ตัวแคมป์โอ้โหเอากินเม็ดไปก่อน
ขอดูด้วย
แล้วก็ดีพิฆาตยาทับทำลายมันซะ ด่านอย่างนี้มันมากเขาบอก
นี่มันก้อนหินคืออะไร
อุปกรณ์พืชไม่ต้องใช้ก้อนหินยักษ์ถล่มทำลายมันต่อ เพลิง จึ๊บ
ฟัง
จึ๊บ
ขอดูด้วย
ก้อนหินนะปั๊มปั๊มปั๊ม
ดูด้วย
ฮึบดอกว่าโจมตีไปฆ่าพวกมันให้ตายเรียบด้วยก้อนหิน
ไอ้ป้าขอดูด้วย
โอเคแล้วก็เพลิงหน่อยดิ ปล่อยเพลิงตรงนี้เลย โอเคแล้วจากนั้นก็ ประมาณนี้ใช้ไปเลย ก้อนหิน แถมให้อีกลูกนึงมัน ตอนนี้ยังไม่ตายเหรอมันยังเสกซอมบี้มาเพิ่มอีก ใช้ก้อนหินไป ก้อนหิน โอ้ ซอมบี้มันมารัวๆนั่นก็จบไปเลยอ่ะ ผ่านแล้วก็จบคลิปเรื่องนี้พอ